เวลาพนักงานเขาทำอะไรดีๆเนี่ยนะเว้ย กูมีวิธีที่จะพูดยังไงให้พนักงานรักมึงมากขึ้นเลย ข้อแรก มึงต้องเริ่มชมก่อน แต่กฎของการชมมันมี step เหมือนกันนะเว้ย อย่างแรกบอกไปเลยว่าทำไมเขาถึงได้รับคำชม เช่นทำ performance ได้ดีทำยอดได้ พอบอกสาเหตุเสร็จก็ต้องบอกว่าแล้วมันส่งผลดีกับบริษัทอย่างไร เช่น พอหลังจากที่ทำแล้วบริษัทเราจะเป็นแบบนี้จะก้าวสู่เป็นอันดับสี่ของตลาด จะทำให้เราชนะคู่แข่ง เพื่อจะบอกว่าผลงานที่เขาได้ทำอ่ะมันส่งผลกระทบอะไรกับบริษัทในแง่ดีบ้าง และข้อสุดท้ายสำคัญมาก ต้องบอกเขาว่าถ้าเองทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เองและบริษัทจะเป็นอย่างไร เพราะเขาจะอยากทำความดีหรือทำงานให้ดีเพื่อได้รับประโยชน์ในอนาคต เช่นบอกว่าถ้าเองทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ โอกาสจะทำให้บริษัทเราเข้าตลาดได้ แล้วเองจะเป็นผู้บริหารระดับสูงได้ ถ้าเองทำแบบนี้ต่อเนื่อง เพราะว่าทุกคนคาดหวังให้นอกจากเจ้านายรักแล้ว องค์กรต้องอยู่ได้ และผลงานเขายังต้องดีอย่างต่อเนื่องด้วย ลองไปทำดูทำให้ครบสามข้อนะ เจ๊จะบอกให้